สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเก็บเห็ดเฟืองจ้ะ เห็ดเฟืองกองเตี้ยของอ้ายกับพี่สะใภ้คอยแล้วพี่น้อง พิกัดก็อยู่บ้านสุขวัฒนาตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ อันนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่พี่นาง
รุ่นแรกเก็บรุ่นแรกเก็บเทื่อแรก
โอ้เก็บเทื่อแรกของแปลงนี่เนาะ
แม่นเก็บเทื่อแรกของแปลงนี่ว่านั้น
จ้ะสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
เมื่อวานก็พาเฮ็ดพี่น้อง
อ้าวสิเก็บบาดนี่
เออมื้อนี้พาเก็บ
มื้อนี้พาเก็บ มันสิขึ้นในหลังมันก็สิคอยดึงจังซี่ดึงแล้วก็ออ้กมาคือเก่านั่นล่ะอันลูกมัน
โอ จ้า อืมเอามือเก็บเอาเลยเนาะบ่ได้เอามีดเอาหยังจิ้มเนาะ
มือ มือเก็บแล้วก็ เอามากองไว้
โอ้
ข้างจังซี่
กองไว้แล้วจังค่อยมาตัดตีนมันบ่
จะค่อยมา ตัดตีนมัน
อืม
นี่ต้นเทียนนี่พาขึ้นล่านี่
นี่บ่
นี่ล่ะต้นสิพาขึ้นล่า
โอ้เป็นน้ำอากาศนี่บ่
ถ้าเป็นแนวนี้มันสิขึ้นล่าเห็นบ่มันเป็นไปแล้วนั่นน่ะ
โอ้
ล่าสิขึ้น
ราสิขึ้นผลผลิตเราก็สิบ่ได้เต็มที่
ก็บ่ได้เต็มที่นะถ้ามันเต็มที่นี่มันสิออกมาปึ๊ดทีเดียวนะ
เออ บ่
มีบ่ม่อนน่ะ นี่ถือว่าเก็บเก็บมือแรกนี่มันสิน้อยอยู่
โอ้เก็บมื้อแรก
ตัวนี้ขึ้นล่าหลายเลย
เออแปลงนี่เนาะ
แปลงนี้ขึ้นล่าหลาย
เออ
แปลงนั้นบ่หนังบ่อันนี้มามากบก่อนห้วย
ไป
ต้นบ่ได้เด้นี่
อากาศเข้าหลายก็บ่ดี
อากาศเข้าได้ก็พอดี
อืม แม่ค้ามารับโลจักบาทเดียวนี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ และราคาบ่อยู่ที่เนาะ
ราคาบ่อยู่ที่เดียวนี่เฮ็ดแห้งทุ่งแห้งเพราะว่ามันเฮ็ดบ่มีเฮ็ดมันออกบ่ดี
เออ เฮ็ดบ่มี เออมีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาว่าอยู่ข้อยก็พักคือกันล่ะแม่ต้อยว่าซั่น มัน
มันหนาว
มันหนาวว่าซั่น <laughs>
<laughs> บ่พัก
แต่ว่าสองเฒ่านี่สู้ขนาดเลยพี่น้อง
บ่บ่พักก็สองเท่านี่ล่ะสู้ตายนี่
หนาวก็บ่พักเลย ฟ้าวทำเงินขนาดเนาะอ้ายค่ำเนาะ
หาทำเงิน
<laughs> เออเสี่ยงดวงไป
มันมีอยู่บ่ละม่วนนั่นพ่อใหญ่
เออ ถ้ามันอากาศดีๆนี่ผลผลิตนี่เต็มที่แน่นอนเนาะ
โอ้ย บางแปดแปลงนี่ก็ได้เห็นเงินพันแล้ว
อืม
เก็บงวดแรก มีอยู่บ่มันบ่มีได้ม่วนนี่มันบ่ออกได้ม่วน เพิ่นไปเบิ่งตัวพุ่น
เปิดซองเบิ่งสุแปลงสุแปลงเนาะ
ต้องส่องเบิ่งนะบ่ส่องมันก็
เออ
บ่ได้ที่เพราะว่ามันมันสิบานทั้งปน
พาเพิ่นมา มาเฮ็ดเมื่อวานพี่น้องได้หนึ่งสองสามสี่เพิ่นคุ้ม ไปแล้วสี่แปลงทางนั้นเมื่อวานสาธิตให้เบิ่งแปลงหนึ่ง คลิปนี้พามาเก็บ อัน
เก็บเลยนะ
วิธีเฮ็ดก็อยู่ในคลิปเมื่อวานเนี่ยแหละพี่น้อง
เอาเอาไว้นี่ก่อนม่อนไปเบิ่งม่อนพุ่นก่อนปะ
อืม ไปทางไหนล่ะ
พี่ทั้งพี่ ตัวเก็บแล้วพี่ละ
เออ
ปกเลยติล่ะ นี่เก็บเก็บไว้สิกองไว้จังซี่
โอ้ดอกใหญ่ดอกงามอยู่ตัวละนี่
ดอกใหญ่ดอกงาม เปิดเบิ่งอีกอยู่บ่
บ่บ่เปิดก็ได้ดอกเดี๋ยวอากาศมันเข้ามันสิผลผลิตเสียหายนี่พี่น้องดอกมัน ดอกเห็ดเฟืองอันกองเตี้ยมันสิเป็นสีนี่บ่พี่นาง
มันหนาวมันก็เป็นสีดำ
บ่
ถ้ามันถ้ามันอากาศร้อนมันก็สิเป็นสีขาว
อืม
นี่นี่ถือว่ามันเหาะมันหนาวได้นี่มันแต่ว่ามันเป็นแนวนี่อากาศขนาดว่าบ่ให้อากาศได้มันยังเป็นสีดำอยู่
เออ อืม คือเห็ดเฟืองอันน้ำทงนาเฮาเนาะเห็ดเฟืองธรรมศาสตร์พี่น้อง
แม่น คือเห็ดเฟืองธรรมชาติ
อัน แม่ค้าทางไหนมารับแน่
แม่ค้าบ่
อืม
น่าจะรวยก็มี
โอ
เดช้ก็มี
เออ
อันอยู่น้ำยืนนี่ก็มีอยู่
บ่ แม่ค้าหลายแห่งเพิ่นมาหาเฮาเองเลย
แม่ค้าหลาย แม่นมาเอาเองเลย ยามมื้อเช้า
อืม
ยามมื้อเช้าก็มายามมื้อแลงก็มา
โอ้
จักหน่อยนี่ก็เข้าสองโมงก็มา
คือเพิ่นสิมาเสี่ยงเบิ่งเนาะว่าบ้านเฮามีเห็ดบ่เพราะว่าบ้านหมู่บ้านนี่เฮ็ดเห็ดประจำพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศอยู่ว่างหันนั่นให้ไปลงทะเบียน
นี่ก็สิไปลงน้ำเพิ่นคือกันนั่นล่ะ
ผู้ใดเฮ็ดเห็ด
นี่ มันอันหาหลายสิเปื่อยแล้วเด้นี่เห็นบ่อากาศมันหนาวมันหยางใหญ่นี่มันจะเปื่อยเห็นบ่นี่
โอ้ อืมอืม
นี่ล่ะล่าขึ้นมันมันก็สิเปื่อยเป็นแนว
จ้ะ นี่คือเห็ดช่วงหนาวอีหลีเนาะ
หนาวมันเอายาก
อากาศเก้าองศาสิบองศาพี่น้อง แต่ยังบืนเห็ดเพราะว่าอยากมีรายได้
อืม
<laughs> งามอยู่
นี่ล่ะได้เก็บแค่สามแปลง
เออ
หนึ่งสองสามสี่สี่แปลงม่วนนั่นก็บ่มีพอปานใดดอกมันมันย่านมันบ่นะม่วนนั่นก็กำลังอันนั้นใหม่กำลังตัดใยใหม่
อืม จ้ะ โอ้ทางนี้ตัดใยไหมพี่น้อง
เออตัดใยใหม่ตัวนั้นก็
อาจารย์หอยลงมาแล้วเพิ่นมาเก็บเห็ดคือกันบ่น่ะ
อาจารย์หอยอาจารย์หอยก็ไปเก็บเห็ดคือกันไปเบิ่งของเพิ่นติล่ะ
อืม เดี๋ยวสิไปเบิ่งของเพิ่นปะไปย่างไปเบิ่งของเพิ่นเจ้าฟ้าวอยู่บ่นี่
ก็บ่ฟ้าว
อืมไปไปเบิ่งของเพิ่น
ปกเด้อพ่อใหญ่บ่สิปาดเองดอกตีนมันจะปกเจ้าก็ไปเบิ่งตัวแปลงใต้
นี่พี่น้อง
นี่แปลงหนึ่งเด้
จะปาตีนเห็ดก็ได้สิท่านไหมค่ะบ่เดี๋ยวขอย่างไป
ทันเอาติล่ะเอามาให้
ไป เอาไม้ไปหาไอ้หอยก่อนไปเบิ่งเห็ดไอ้หอยก่อนเออ
ไปสัมผัสน้ำไอ้หอยพุ่นก็ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นางเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวสิมา
สวัสดีจ้า
เอาเห็ดไปแกงน้ำโลหนึ่ง
เออ
เอาไปข่อยเด้อ
เออ
<laughs> อยากกินผัดเห็ดพี่น้องผัดเอามันแสบ นำไปเบิ่งของอาจารย์หอยก่อนพี่น้อง นี่แป้งนี่ที่เบิ่งที่แรก นี่บ่นอของอาจารย์หอยก็ได้ บรรยากาศอยู่ทงหน้ายามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศหนาวหนาว ให้พี่น้องย่างเลาะทุ่งเหมือนโอ้โหเหยียบไม้เพิ่น คันแท้ใหญ่ดีตัวนี้ พาเบิ่งเฮ็ดอาจารย์หอย <laughs> เก็บเบิดละบ่อยหอย มันหนาวเนาะ หนาวคักแน่ โอ้ยหลายแปลงพี่น้องนี่ ยามมื้อเช้ากะพายกะตาลงมาเนาะพายกะได้เนาะ อ่าไอ้หอยสวัสดีจ้า จ้า อ่ะติดไม้นั่นเนี่ย <laughs> ใส่เห็ดดอกเห็ด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยบ่ทันเห็นอยู่
บ่
มันสิเบิดแล้วล่ะ
โอ้ อันนี้รุ่นรุ่นที่เท่าไหร่หอยที่เฮ็ดปีนี้
รุ่นที่สองแต่ละเห็ดพูด <laughs>
รุ่นที่สอง อ๋อ อากาศบ่ดีปานใดเนาะมัน
อืมอากาศมันเย็น
มันหนาวมันเย็นพี่น้อง ออกกะห่างๆคือกันแล้วก็พ้องปะนาง
อืม
หดน้ำใส่ล้างซุมื้อเลยบ่อยหอยนี่ช่วงนี้
แม่น
เออมีแน่อยู่
นี่ พอได้เล็มอยู่
เออพอได้เลี้ยงอยู่พี่น้อง
อืม
เฮ็ดเฟือง อุ่นได้อยู่ในหันเนาะ
<laughs>
<laughs> หนาวๆแนวนี้ เปิดข้าวเก็บเห็ดนี่อุ่นวาบโลด
พอได้ใช้อยู่ดอก
เออ ปีปีนี้มันหากอากาศมันเย็นเกินไปหน่อยหอย
แม่น
ถ้าอุ่นๆคือช่วงมาทายปีกายนี่ผลผลิตก็สิได้
เออ
เป๊ะๆอยู่พี่น้องขาดเกินก็บ่หลายดอก
อืม ก็บ่คิดว่ามันสิหนาวปานนี้นะ
เนาะมันร้อนขึ้นแล้วได้ช่วงว่าหันเนาะ
แม่น
มันมาหนาวลงอีก อะ
แต่คันหนาวหนาวนี่มันก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีเฮ็ดคือกัน
บ่
แม่น
เอาแนะนำแน่หอย เฮ็ดจั่งใด
อาจสิเพิ่ม เพิ่มจำนวนบล็อก ให้หลายขึ้น
จากสิบแปดบอกบ่
แม่นคือขยคือขยับระหว่างก้อนนี่ให้มันถี่เข้า
เป็ด โอ้ให้มันชิดๆกันบ่
ให้มันชิดชิดกัน
อืม
แล้วก็ อั่น ปักไม้นี่ปักให้ต่ำลง
โอ้ปักต่ำลงกว่าเก่า
แม่น
วิธีปักใหม่ต่ำลงกว่าเก่าเด้อพี่น้อง ให้พยางลงต่ำลงเนาะ
แม่น
ให้มันเอาขึ้นทางนั้นพี่น้อง
อืม
ดอกเห็ด แปลงนี่จักเม็ดไอ้หอยนี่ ประมาณ
แปลงนี่ประมาณ ห้าเมตร
ห้าเมตรเนาะ สิบแปดบอกก็สิเพิ่มขึ้นเป็น
ประมาณจักยี่สิบห้านี่
ยี่สิบห้าเอาชิดๆกันเลยเนาะ
แม่นเอาชิดชิดกัน
เออ
เพื่อเพิ่มความร้อนให้มัน
เพื่อเพิ่มความร้อนความอบอ้าวพี่น้อง
เออแล้วก็ปกเฟืองให้หนาขึ้น
อืม ปกเฟืองเทิงๆนี่เนาะให้หนาขึ้นกว่าเก่า
แม่น เออ เป็นรานะ
มันขึ้นล่าบ่ไอ้หอยแนวนี้
แม่น
อืมคือจั่งซี้นี่เราเก็บบ่ได้เลยแม่นบ่
มัน คันมันบ่เปื่อยก็บ่เป็นหยัง แต่ว่า
โอ้คันมันเปื่อยก็สิบ่ได้เนาะ
บ่ได้แหล้ว
เริ่มเฮ็ดมาจักมื้ออะไรหอยนี่ที่เฮ็ดรุ่นนี่ปีนี้นะของปีนี้
ของ ของปีนี้น่ะ
เออ
บ่ทันได้ลงดอก ตัวนี้เป็นเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่ก่อนปีใหม่นี่
โอ
ก็เก็บมาโดนเติบแล้ว
้ตัวนี้ บ่
เออ
ม่วนนี้นี่เฮ็ดก่อนปีใหม่เนาะ
แม่น
โอ้เก็บเก็บหลายรอบเลยติค่ะนี่เห็นผลผลิตห่างๆนี่
เออจน หลายรอบพู้นล่ะ จน
เออ
ใกล้สิได้รื้อแล้วล่ะ
ใกล้สิได้รื้อแล้ว
<laughs> จั่งว่ามันห่าง
เออสิบมื้อได้เก็บผลผลิตคือว่าอั่นบ่หอย
แม่นสิบมื้อ แต่ว่าหนาวหนาวนี่อยากช้าอยู่
อืม บ่
อากาศเย็นเย็นนี่ประมาณสิบสองมื้อ
สิบสองมื้อ
อืม ถึงสองอาทิตย์น่ะ
โอ
สิบส้องถึงสิบสี่มื้อ
จ้ะบาดนี้เก็บออกแล้วก็รดน้ำให้เรื่อยๆบ่ไอ้หอยหรือจั่งใด
บ่ เราก็เบิ่งอุณหภูมิภายในแปลงเห็ดเรานำ
โอ
คันมันยังมีความชื้นอยู่เราก็ข้างในบ่ต้องรดเลย
้ จ้ะ
เราก็รดแหน่แต่ข้างนอกรอบรอบแปลง
โอ้
เพื่อเพิ่มความชื้นให้มัน
จ้ะมีพี่น้องเขาถามมาว่ามีเสื้อเห็ดก้อนเห็ดขายบ่เสื้อเห็ดเฟือง
อยู่นี่บ่มีเพราะว่ารับเขามาคือกัน
จ้ะ
อืม
คำตอบเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อมาถามอาจารย์หอยแล้ว
<laughs>
<laughs> มีคนอยากได้หลาย
อืม
คือเด้อไปรับซื้อเพิ่นมาคือกันหน่อยหอยเนาะ
แม่นไปรับซื้อเพิ่นมาคือกัน
อืมก็สิบ่ได้ไปส่งให้พี่น้องเฮาเพราะว่าเพราะเพราะว่าเฮาบ่ได้ผลิตเอง
แม่น
อืมถ้าส่งก็ไปซื้อมาแล้วก็ไปส่งต่อมันสิแพง
อืม แม่น
พี่น้องเฮาสิได้แพงนะจ้ะก็บ่แนะนำดอก <laughs> เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งเรื่อยๆล่ะจ้ะเพิ่นเฮ็ด
<laughs> อืม เออ
ช่วงอากาศอุ่นขึ้นจักหน่อยก็หน่อยหอยน้อยจังมาเบิ่งเนาะ
แม่นเออ
จ้ะรุ่นนี้เราเราเฮ็ดรุ่นแรกสิเก็บสิเบิดแล้วล่ะ
มัน เออมันสิเบิดแล้ว
เออผลผลิตได้จดไว้บ่ไอ้หอยรุ่นแรกของของของที่เริ่มเฮ็ดนี่
ประมาณร้อยกว่าโลแล้วล่ะซุมเฮ็ดมันเออ
ร้อยกว่าโลแล้วเนาะทุนนี่เท่าใดไอ้หอยร้อยกว่าโลนี่
ทุนนี่บ่
เออ
จักแปลงล่ะ มันเฉลี่ยแล้วประมาณแปลงละโลนี่ ลงค่า ค่าลงทุนนี่เทิงค่าผ้ายาง
ค่าลงทุน
ค่าขี้มัน ค่าเชื้อเห็ด
อืม
ประมาณจักแปลงล่ะเฮ็ดมานี่
เฮ็ดมา
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าแปลงนั่นล่ะ
ยี่สิบกว่าแปลง
อืม
หก
มันก็
ประมาณพันสองบ่หกสองสิบสองประมาณถึงสองพันบ่
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณสองพันเนาะ
อืม
ร้อยกว่าโลโลละหกสิบเฉลี่ยได้บ่ไอ้หอยราคาช่วงนี้
ได้ ได้ได้หกสิบเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศมันหนาวเห็ดก็บ่ค่อยออก
หกสิบเนาะ อืม
ถือว่าออกบ่ค่อยดีปานใดได้ร้อยกว่า
จ้ะปกติสิได้กว่านั้นเนาะ
แม่น
อืม
คือปีที่แล้วนี่เฉลี่ยเกือบถูกแปลงละสิบโลเลย แปลงขนาดนี้
อืม เกือบถือแปลงละสิบโลก็สิได้แปลงละหกร้อยเนาะอ้ายหอยเนาะ
อืม แม่น
เฮ็ดรอบหนึ่งก็ซาวกว่าแปลงบ่
อืม
ต่อรอบ เก็บก็ถือว่าพอเฮ็ดอยู่พี่น้องได้ฝุ่นได้ปุ๋ยใส่นาพร้อมเนาะอ้ายหอย
แม่นอืม
ก็คือให้เพิ่นมาเฮ็ดใส่นาเฮานี่ เพิ่นบ่ได้เช่าเด้อบ่ได้เสียค่าหยังแม่นบ่
บ่บ่มีขี้งัวให้เพิ่น <laughs> มีฝุ่นให้พร้อม
มีฝุ่นให้พร้อม เพราะว่าเราเลี้ยงงัวหลายพี่น้อง
อืม น้ำนี่ก็ให้ใช้ฟรี
เออน้ำก็ฟรีอยากให้พี่น้องได้มีรายได้นำเนาะ
แม่น เออ
ให้เพิ่นก็มีรายได้เจ้าของก็ได้ฝุ่นใส่นาพี่น้อง
แม่น เออ
อืมได้ประโยชน์นำกันสองต่อกะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเห็ดจ้ะของอาจารย์หอยเพิ่นเก็บสิเบิดเลยพี่น้อง <laughs> สิเบิดสุดเบิดรุ่นแล้วล่ะ
<laughs> อา
เดี๋ยวอุ่นๆคือจังมาเบิ่งใหม่เนาะไอ้หอยเนาะ
แม่น
จ้าขอบคุณไอ้หอยหลายๆจ้ะคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้องเฮ็ดหลายอีหลีจ้ะถ้าอากาศเป็นใจอุ่นๆแน่ก็สิได้ผลผลิตหลายกว่านี้อยู่พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรเฮาจ้ะให้ได้ราคาดีๆให้เฮ็ดออกหลายๆทุกรอบขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีจ้า
อา ขอบคุณครับ